ก็มีคนส่วนมากถามว่าจิตเป็นสมาธิแล้ว ปัญญาจะเกิดขึ้นได้ยังไงก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน <coughs> มีที่ซอยสายลมก็ถาม ว่าปัญญาเกิดขึ้นมาแล้วสมาธิตั้งมั่นแล้วจะเอา ให้เกิดปัญญาจะเกิดขึ้นได้ยังไง ถ้าถามแบบนี้ก็ตอบไม่ได้ แต่จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้ เมื่อสมาธิเกิดขึ้น จิตใจระงับจากนิวรณ์ อารมณ์ก็เยือกเย็น กิเลสระงับ เวลานั้นกิเลสในใจเราไม่หลังไม่ฟูไม่ดิ้นรน ระงับตัวมันนอนนิ่ง เมื่อกิเลสนอนนิ่งปัญญาเมื่อจิตเป็นสุขปัญญาก็เกิดเอง ปัญญาที่เกิดเองตัวนี้มันเป็นญาปัญญาด้านตัดกิเลส ที่ก็มาย้อนตอนต้นหน่อยพระพุทธเจ้าตรัสไว้แค่นี้ ก็มาย้อนตอนต้นถึงประโยชน์ ว่าการทำทิพยญาณให้เกิดขึ้นมีผลดีกับเรายังไง ความจริงทิพยญาณนี่เป็นญาณต้นของญาณ8ประการ เมื่อได้ทิพยญาณแล้วญาณต่างๆจะตามมาอีก7นั่นคือ1จุตูปปาตญาณ การรู้การเกิดการตายของสัตว์ นั่นก็หมายความว่าเราเห็นสัตว์หรือเห็นคน เราจะทราบได้ทันทีว่าคนนี้หรือสัตว์ตนนี้ก่อนจะเกิดมาจากไหน จะมาจากนรกมาจากเปรตจากอสุรกายจากสัตว์เดรัจฉาน หรือมาจากมนุษย์มาจากเทวดามาจากพรหมอันนี้เรารู้ได้ทันทีต้องซักซ้อมให้คล่อง และในการต่อไปถ้าคนได้ข่าวคนตายหรือสัตว์ตาย ถ้าเราอยากจะทราบว่าคนที่ตายคนนี้ตายแล้วไปไหนด้วยกฎของกรรมอะไรเราจะทราบทันที รู้ความสุขและความทุกข์ของเขาอันนี้จุตูปปาติญาณ ถ้าต่อมาก็เป็นเจโตปริยญาณ เจโตปริยญาณในการรู้วาระน้ำจิตน้ำใจของบุคคลอื่น คือคนอื่นนอกจากเราเนี่ยเขาจะมีความสุขเขามีความทุกข์เพราะเหตุอันใดเราจะทราบ เขามีความรู้สึกดีมีความรู้สึกชั่วยังไงเราจะทราบนี่ก็ว่ากันตามกฎธรรมดา ธรรมดาสามัญทั่วไป นี่ต่อไปอีกเราจะรู้ได้ว่าจิตใจของบุคคลนี้ทรงฌานสมาบัติหรือเปล่า เป็นพระอริยเจ้าหรือเปล่าเป็นพระอริยเจ้าขั้นไหน ตอนนี้การรู้คุณธรรมด้านจิตใจของคนอื่นนี่เราจะต้องได้เสมอเขา ถ้าเราสามารถทรงฌานที่หนึ่งหรือที่สองที่สามที่สี่ เราจะดูได้แค่ฌานของเรา เราได้แค่ไหนรู้แค่นั้นถ้าดูต่อไปจะมืดไม่ทราบกำลังใจของเขา เพราะถ้าเราไม่เป็นพระอริยเจ้า เราจะมองจิตพระอริยเจ้าไม่เห็น ไม่รู้ตามความเป็นจริง ถ้าเราเป็นพระโสดาบันเขาเป็นพระโสดาบันเรารู้ แต่เป็นสกิทาคามีมองขึ้นไปไม่เห็น ถ้าเราเป็นพระอรหันต์จะเห็นหมดรู้หมดทุกจุดทุกขั้นตอน ตอนนี้ในเมื่อเรายังไม่แน่ใจว่าเราจะเป็นพระอริยเจ้าเป็นหรือไม่เป็นเราอย่าสนใจ เราต้องการรู้จิตใจของคนอื่นเราทำยังไง ต้องการรู้ให้มันไม่ผิดเลย ก็ถามทำจิตใจเราให้เป็นอุเบกขาญาณเสียก่อน ทำจิตใจเป็นสุขไม่คิดหน้าไม่คิดหลังไม่คิดถึงความดีไม่คิดถึงความชั่วของเขาทำใจวางเฉย แล้วถามตรงพระพุทธเจ้าขอดูจิต แค่นี้เราจะรู้จิตใจของเขาทันที ตามที่พูดนี่ยังใช้เวลาช้าแต่เอาจริงๆมันไม่ช้าพอนึกปั๊บมันรู้ปุ๊บ นึกถามปั๊บเห็นปั๊บ จิตใจของคนจิตใจของสัตว์ไม่เป็นเหตุลี้ลับที่คนอื่นจะพึงรู้ได้